ให้ทุกคนนะคะ ใครจะไปสอบครูผู้ช่วยท้องถิ่นของเอ่อครูผู้ช่วยท้องถิ่น แนะนำให้ไปค้นนะคะ เขาเรียกว่าวุฒิของกคศ อันดับแรกจุดแรกที่ท่านต้องไปเช็คนะคะหนึ่งคือวุฒิของท่านได้รับการรับรองในกคศหรือไม่ นี่คืออันแรก อันที่สองคือท่านไปเช็คนะคะที่เว็บไซต์ ดี แอล เอ Local หรือพิมพ์ว่าสมัครสอบแข่งขันอปท สมัครสอบแข่งขันออ่างปปาททหารอปท เช็คเช็คสองที่นิดนึงนะคะ คือถ้าเกิดเข้าที่หน้าเว็บไซต์ของตัวองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น น้องเข้ามาปุ๊บนะ มันจะมีคำว่าประชาสัมพันธ์ที่มันเป็นย่อๆเล็กๆอ่ะ ต้องติ๊กเข้าไปเพื่อให้มันยืดออกมานะ ติ๊กเข้าไปเพื่อยืดออกมาแล้วเราจะดูอะไร อันดับแรก เราจะดูเรื่องของ อันนี้คือเรื่องของการแก้ไข อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นโซนของการแก้ไข ดูค่ะว่าบัญชีตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร เมื่อกี้เนี้ยที่ครูแอมมี่พูดเนี่ย คือครูไปนั่งอ่านทั้งสิบเขตเลย ทีละใบทีละใบของตำแหน่งครูผู้ช่วยแล้วมานั่งสรุปแล้วก็ทำอัปเดตข่าวให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้าเกิดคุณจะเข้าไปเช็ควุฒิเช็คตำแหน่งนะคะ อันดับแรกคืออ่ะ อ่ะเดี๋ยวครูเปิดให้ดู อันนี้เปิดให้ดูแล้วกัน อ่ะสมมติว่าคุณไปที่ภาคใต้ เวลาคุณไปนะคะ สมมติว่าคุณอยากจะไปสมัครกลุ่มวิชาภาษาไทยของภาคใต้เขตสอง สมมุตินะ คุณอยากสมัครภาษาไทยของภาคใต้เขตสอง เขาจะพูดชัดเจนค่ะว่าปริญญาตรีที่เทียบได้ในสาขาที่สามารถใช้สมัครสอบท้องถิ่นได้คืออะไร เขาจะเขียนเลยภาษาไทย การสอนภาษาไทย วิธีสอนภาษาไทย วรรณคดีไทย คือเวลาดูนะคะ ชื่อคุณเวลาคุณดูอ่ะ ให้ไปดูที่ใบปริญญาของคุณนะ ใบใบปริญญาหรือใบรับรองวุฒิที่คุณจบเรียนจบปริญญามาค่ะ ชื่อของการจบปริญญาเนี่ย มันตรงไหมกับ มันตรงไหมกับที่ระบุไว้ในเอก สมมติบอกครูขา หนูเรียนครุศาสตร์มาแล้วหนูเรียนเอกคู่ สมมติว่าหนูเรียนเอกไทยคู่กับสังคม สมมุตินะ หนูก็สอบได้สองเอกถูกไหม เวลาเขาเช็คเอกอ่ะ เขาจะต้องเช็คว่าเอกภาษาไทยอ่ะ เอกใดเอกหนึ่งอ่ะของคุณอ่ะ ชื่อมันตรงตามข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ดไหม ต้องตรงตามนี้เป๊ะๆนะ อืม เพราะว่าถ้าตรง ถ้าตรงปั๊บเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะสมัครไปได้แล้วด่านหนึ่ง คือจะสมัครครูผู้ช่วยท้องถิ่นคุณต้องเช็คสองด่าน ด่านที่หนึ่งไปเลยค่ะ คุณไปที่เว็บไซต์ของท้องถิ่น แล้วไปพิมพ์ว่า ไปดูค่ะว่าเขตที่ท่านอยากจะไปอ่ะเขตไหนจังหวัดไหน แล้วก็ไปเลือกว่าตำแหน่งครูผู้ช่วยเนี่ยเขาเปิด เอ่อรับเอกอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะตัดลงบ้านแดงนะคะเดี๋ยวทุกคนไปดูได้ไปติดตามพิมพ์ว่าครูแอมมี่ที่บ้านแดงก็ได้บ้านฟ้ามันมีมันมีไลฟ์สดอยู่ทุกที่นะคะเข้าไปดูในนั้นจะมีทั้งเอกสารมีอะไรหมดเลยนะคะพอทุกคนเข้าไปดูปุ๊บ ไปเช็คนะว่าเออวุฒิเราตรงปะวะ โอเคไหมแล้วในนี้เขาจะระบุว่าท่านจบหลักสูตรสี่ปีจะเงินเดือนเท่าไหร่หลักสูตรห้าปีเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ อ้าวหลักสูตรพวกปบัณฑิตเงินเดือนเท่าไหร่เขาระบุชัดเจนมากๆค่ะว่าท่านจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ชัดเจนสุดๆแล้วนะคะ คือขอ ไหว้แล้วค่ะอย่าถามหลังบ้านเลยค่ะเพราะว่า รบกวนช่วยหาด้วยตนเองก่อนนะหรือครูผู้ช่วยเข้าไปที่ เว็บไซต์เขาเรียกว่าระบบสืบค้นคุณวุฒิที่กคศรับรอง ท่านก็เลือกเลยค่ะว่าสถาบันการศึกษาอะไรคุณวุฒิอะไรสาขาวิชาอะไร ก็คือแนะนำว่าเอาใบปริญญาหรือเอาใบวุฒิของท่านนะคะมานั่งดูนะคะวิชาเอกอะไรทรานสคริปต์อะค่ะหลักสูตรอะไรพิมพ์พิมพ์ให้ถูกแล้วก็ค้นหา แล้วพอค้นเจอปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นตราของกคศท่านปริ้นใบนั้นนะ ท่านท่านท่านปริ้นใบนั้นนะปริ้นแล้วก็เอาไป แนบประกอบกับวันที่สมัครนะคะอืมโอเคไหมใครว่าชัดเจนพิมพ์ชัดเจนหน่อยนะ เอออย่าเพิ่งรำคาญ ใครว่าชัดเจนพิมพ์ชัดเจนนะ เอาผ่านนะ โอเค การจบปริญญานะคะต้องจบภายในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกแปดนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอข้ามไปนิดนึงนะคะตอนนี้ครูแอมมี่เปิดติวท้องถิ่นนะคะทั้งหมดเนี่ยคือภาคกอไก่ทุกตำแหน่งแล้วนะคะใครไม่ว่าจะเป็นนักจัดการงานช่างเอ่อพวกอะไรนักจัดการอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ จำนวนวิดีโอแล้วก็ไลฟ์เนี่ยมากกว่าแปดสิบ ชั่วโมงนะคะแล้วข้อดีของคลาสครูแอมมี่คือจะมีเรื่องของอ่าการทำพวกอะไรอ่ะ มีมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่ควรพลาดคือมันง่ายมันจะมีตัวล็อกรายวันนะว่าแต่ละวันนะทำอะไรแล้วทำไมครูแอมมี่ถึงสอนเยอะถึงแปดสิบชั่วโมงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเป็นคนพูดยืดยาดไม่ใช่นะเป็นคนพูดเร็วแบบนี้แหละก็เป็นคนพูดแบบละเอียดแต่เพราะว่าเนื้อหาครูมองแล้ว ถ้าจะเรียนแค่สามสิบชั่วโมงนิดเดียวหรือบางคนเรียนแบบน้อยกว่านี้อ่ะ มันจะไม่ได้เนื้อหาที่ครอบคลุมแล้วละเอียดแล้วก็ขยี้ เออเดี๋ยวมันจะไม่ละเอียดไม่ครอบคลุมแล้วไม่ขยี้ โอเคไหมนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้าใจคุณนะเพราะฉะนั้นอะแล้วข้อข้อมูลต่างๆเนี่ยบางทีมันมีอัปเดตมันมีเนื้อหาอะไร เออคุณครูอะค่ะ ก็จะละเอียดขยี้นะคะ และที่สำคัญคือครูติวครั้งหนึ่งอะครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมง ไม่เกินครึ่งไม่เกินชั่วโมงครึ่งหรอก แล้วทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้ เฉพาะคลาสบอกเลยคลาสท้องถิ่น ทั้งภาคกอไก่ทุกตำแหน่งครูแอมมี่ติวนะคะ ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าเกิดใครมามีคนถามบอกว่าไลฟ์อย่างเดียวไหมไม่ใช่ มันเป็นวิดีโอและไลฟ์คือหมายความว่าครูอ่ะจะทยอยไลฟ์ล่วงหน้าไว้ให้คุณก่อนแล้ว คือครูขอเลย ครูขออนุญาต ไม่นัดพวกเราล่วงหน้าแบบว่าโอ้ศุกร์เอ่อแบบมานั่งศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วรอแล้วไลฟ์จันทร์พฤหัสทำอะไรนั่งตบยุงเหรอไม่เอาครูขออนุญาตไลฟ์ล่วงหน้าไปก่อนเลยเพราะอะไรรู้ป่ะหลายคนมีเวลาว่างไม่เท่ากันหลายคนยุ่งไม่เท่ากันครูขอแก้ mindset นะคนที่คิดว่าเว้ยครูถ้าหนูไม่ได้มาเรียนไลฟ์สดตอนที่ครูสอนหนูรู้สึกว่าไม่คุ้มขออนุญาตนะคะถามตรงๆน้องจะเอาความคุ้มพอได้ดูไลฟ์ทันหรือน้องต้องการได้เนื้อหาเร็วๆเข้าใจเนื้อหาเร็วๆแล้วได้บรรจุอันดับหนึ่งน้องเลือกแบบไหนน้องต้องการได้บรรจุในรอบนี้หรือจะเอาคุ้มคะเพราะว่าคนที่เขาตั้งใจอ่ะคนที่เขาพร้อมจะลุยอ่ะเขาพูดกับครูเลยครูไลฟ์เลยค่ะไม่ต้องรอหนูเห็นด้วยนะคะครูไลฟ์ไปเลยครูไม่ต้องรอเพราะในในคลาสครูจะมีตัวตารางค่ะที่เป็นภารกิจเหมือนเล่นเกมอะภารกิจรายวันว่าแต่ละคุณแต่ละวันคุณต้องทำอะไรคุณเริ่มยังไงอ่ะมันมันกำหนดค่ะมันล็อกในตัวไว้หมดแล้วซึ่งขณะนี้พักคลาสท้องถิ่นภาคกอไก่มีตารางที่กำหนดไว้แล้วสิบแปดวันทำไว้หมดแล้วค่ะคุณไล่ตามนั้นเลยคุณจะจบทุกเนื้อหาภายในสิบแปดวันสำหรับภาคกอไก่ทุกตำแหน่งครูพูดเลยนะแล้วมันง่ายมันไม่ต้องคิดแล้วว่าแต่ละวันทำอะไรนะคะในคลาสยังไม่พอจะมีไฟล์เล่มติวให้คุณเอาไปปริ้นแล้วก็เอาไปติวตามนี้ได้เลยและมีข้อสอบจริงมากกว่าแปดร้อยข้อยังไม่นับรวม Mind Map ที่เป็นตัวสรุปจากท้องถิ่นที่มาจากกฎหมายท้องถิ่นสิบสามฉบับเพื่อทำให้คุณเห็นภาพมากที่สุดนะแล้วก็ยังมีเดี๋ยวก็มีไฟล์เสียงอีกเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยทำกันมานะใครสนใจนะคะที่จะได้ละเอียดและที่สำคัญภาษาอังกฤษในภาคกอไก่ท้องถิ่นทุกตำแหน่งละเอียดมากบอกเลยค่ะใครอยากจะสอบท้องถิ่นทุกทุกตำแหน่งได้นะด่านแรกที่คุณต้องทำให้ได้คือภาษาอังกฤษถ้าคุณหนีภาษาอังกฤษครูครูกล้าพูดเลยค่ะถ้าเกิดคุณหนีภาษาอังกฤษนะ ด่านอื่นไม่ต้องไปแล้วค่ะ มันมันไม่ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษหนีไม่ได้นะ ท้องถิ่นอะต้องเกินสิบคะแนนนะ ถ้าคุณหนีเท่ากับ โบกมือ bye bye มันไม่ได้แล้ว มันจะไม่ได้แล้ว คือ คือมันจะสอบตก อ่ะ เดี๋ยวขอเสียง อัญเชิญเสียงครูวุฒิมาก่อน ครูวุฒิ อ่ะ ครูวุฒินะคะ คือครูที่สอนภาษาอังกฤษในคลาสของครูแอมมี่ ตอนนี้เชิญครูวุฒินะคะมาสอนท้องถิ่นให้พวกเราด้วย ซึ่งประสบการณ์นะคะครูวุฒิจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตัน และครูวุฒิเคยพาทำให้น้องๆที่ติวครูผู้ช่วยสปท ได้ห้าสิบคะแนนเต็ม ในการสอบสปทแล้วก็ครูวุฒิเคยทำให้ ลูกศิษย์อะที่ติวอาชีวะระดับประเทศนะ ติวกับครูแอมมี่เนี่ยได้อันดับที่หนึ่งของระดับประเทศถึงสี่คน ยังไม่นับรวมที่ติวกันมาเนี่ยอันดับหนึ่งเป็นร้อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครูวุฒิดีกว่า ครูวุฒิอยากจะพูดตรงๆแรงๆพูดเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการ สอบท้องถิ่นนะคะ เออค่ะ
เอาสวัสดีครับเสียงเข้าไหม
อ่ะ อ่ะ เสียงเข้าไหม อ่ะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมอ่ะ คิดว่าได้
เอาสวัสดีครับได้ยินเสียงไหม
ได้ยินแหละ เออ ได้ยิน
แหมพูดตั้งทีก็บอกไม่ครบเดี๋ยวเขางงมหาอะไรวะมหาอะไรห้องแถวเปล่าเซาท์แฮมป์ตัน
เออ
จบจากอังกฤษจ้า
เออ เป็นปริญญาโทนะ ที่จบจากประเทศอังกฤษ
จบจากอังกฤษนะครับอ่านั่นแหละ
เออ แล้วครูวุฒิจะฝากบอกอะไรกับคนที่กำลังจะสอบท้องถิ่น ฝากส่งส่งเสียงมาเลย
พูดตรงได้ไหมอ่ะ
อืม
อ่ะตรงๆนะ ใครหนีอังกฤษ ไม่ต้องไปสอบครับ เปลืองเงิน
ปุยเสียดายตังค์สี่ร้อยสามสิบบาท
ถูกแล้วไม่ต้องลงคอร์สติวด้วยเปลืองตังค์เก็บตังค์ไปกินขนมดีกว่าหรือไปสอบสนามอื่นเลยครับ
เออ ใช่
เพราะว่าอะไร เงื่อน
เออ อ่ะ ไปต่อ
อ่ะต่อกลับมาเรื่องเดิมคือภาษาอังกฤษเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นมันเป็นอะไรที่พิเศษอะสนามเนี่ยคือสพทอาชีวะกรณีพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่คุณทิ้งคุณพอจะหนีได้บ้าง เพราะอะไรบางคนบอกเออครูหนูไม่เก่งอะแต่หนูพยายามจะทำให้ดีหน่อยละกัน
เออ
แล้วก็ที่เอาวิชาอื่นช่วยช่วยฉุดอันนี้ก็เอาเป็นไปได้เป็นไปได้พอไหวพอไหวคือคุณไม่ทิ้งหมดไง
เออ อืม
แต่ประเด็นคือสนามท้องถิ่นอะตอนนั้นพุ่งตรงนะครูขำ พอเขาประกาศออกมาว่า เงื่อนไขพิเศษคือภาษาอังกฤษคะแนนไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตก
เออ
สนามนี้เลยทันที ถ้าคุณเล่นเกมแบบว่านี่คือบอสตัวแรกที่คุณต้องเจอ
ใช่
ถ้าคุณผ่านบอสตัวนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องไปคิดบอสตัวที่สองไอ้พวกกฎหมายท้องถิ่นบอสตัวที่สามไอ้พวกภาษาไทยข้าราชการที่ดีคุณไม่ต้องคิดแล้ว
ภาษาไทยคณิต
คุณโดนภาษาบอสตัวแรกภาษาอังกฤษตบคุณตกเวทีไปแล้ว
มันโดนบอสตัวแรกตบความอะตกเวทีเออ
ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดให้ดีใครจะไปท้องถิ่นภาษาอังกฤษคุณไหวไหม ถ้าคุณไม่ไหวและคุณคิดจะไปต่อคุณก็ต้องพัฒนาแล้ว
อุ้ย
อันนี้พูดตรงๆแล้วภาษาอังกฤษคนไหนถ้าอ่อน
อืม
มันใช้เวลานะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้เวลานะครับไม่ใช่มาบอกว่าเดือนหนึ่งได้ไหมครูผมบอกเลยได้เดือนครูบอกเลยนะถ้าเดือนหนึ่งคือได้ทำ
ว้าย
แต่ไม่รู้ผ่านไหม
ว้าย
แต่ถ้าไม่ผ่านแปลว่าคุณไปทุ่มเททั้งหมดคือศูนย์เปล่าทั้งกระดาน
ก็ โอ้ที่อ่านกฎหมายท้องถิ่นสิบสามฉบับนี้คือจบเลยนะ
ใช่ จบเลย ไม่มีประโยชน์คนไหนทำภาษาอังกฤษไม่ได้คุณ คุณเดินกลับบ้านได้เลยอะ ถ้าเข้าไปปุ๊บคุณรู้สึกครูหนูมั่วหมดเลยภาษาอังกฤษโอเควิชาที่เหลือไม่ต้องเสียค่าเดินทางไปสอบหรอกครับ กลับบ้านดีกว่าไปนอนรอสนามอื่นเลยต้องไปไหมอ่ะ
ตีกิมหรอ เอ้ยหรือว่าทุกคนบอกว่าชอบพิมพ์ชอบหน่อยคือแบบให้พูดตรงๆอ่ะครูพูดตรงๆนะไม่อยากโลกสวยเพราะไม่อยากให้ทุกคนเสียดายตังค์คือวันนี้ถ้าใครคิดจะไปท้องถิ่น ด่านแรกบอสตัวแรกบอสตัวโตเลยคือภาษาอังกฤษคุณห้ามหนีคุณห้ามทิ้งคุณทิ้งไม่ได้ ต่อให้คุณอ่านกฎหมายนะกฎหมายท้องถิ่นนะเต็มสามสิบคะแนน
เอาง่ายๆเอาง่ายๆขอแทรกขอแทรกวิชาที่เหลือคุณเต็มหมดเลยอ่ะ เต็มหมดเลยนะโอ้คุณชนะบอสแบบ perfect ทุกตัวแต่คุณแพ้บอสตัวแรกอ่ะคุณก็ตก นั่นคือเงื่อนไขที่ประหลาดมากละ อันนี้พูดอย่าหาว่าครูซาดิสนะครูขำกากอ่ะครูโคตรดีใจที่มีกติกาตัวนี้เพราะอะไรที่ผ่านมาครูน้อยใจนะ ตั้งใจสอนภาษาอังกฤษมากๆอุตส่าห์ไปร่ำเรียนถึงเมืองนอก แล้วก็เอาความรู้จริงๆครูไม่ใช่เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษเพราะครูเคยโง่มาก่อน
แกมานั่งนี่ไหมแทนฉัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออนั่งหน้ากล้องไปดีแล้ว คือแบบ เคยโง่มาก่อนไงแล้วตอนครูแอมมี่มาขอให้ทำคอร์สอ่ะครูก็คิดว่าเอ๊ะ คนครูเคยโง่ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงให้คนที่อ่อนภาษาอังกฤษเข้าใจ เราก็ต้องเรียงเนื้อหาจากความที่เราเคยสับสนมาก่อนว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษสอนแล้วมันงงครูสมัยเราสอนเราเราก็งงๆนะโดดไปโดดมาเราก็เรียงเนื้อหาใหม่หมดเลย
อืมอืมอืม
ถ้าใครมาได้เรียนน่ะไม่รู้มีลูกศิษย์เก่าไหม ก็คือ เขาจะบอกเลยว่าครูวุฒิสอนประหลาด
แล้วก็สอนละเอียดมาก
สอนไม่เหมือนชาวบ้าน แต่งงอ่ะ พอเรียนไปเรื่อยๆถ้าตั้งใจเอออาจจะเรียนรอบแรกอาจจะเริ่มงงก็รอบรอบรอบสองก็เริ่มจดรอบสามเริ่ม get แต่พอ get ปุ๊บมันพรวมันมาหมดทั้งเซตทีเดียวอ่ะเทนเทิร์นได้หมดเลย
ใช่ ใครที่เป็นลูกศิษย์เก่าครูแอมมี่ฝากพิมพ์มาทีใครที่เป็นลูกศิษย์เก่าครูแอมมี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยในในในบ้านฟ้าบอกว่าเออเป็น คือมีมีมีงงมีคนงงบอกว่าครูครับท้องถิ่นอ๋อบอกเนี่ยสมัครมาติวกันนะครับครูติวละเอียดมากละเอียดสุดๆละเอียดเกินแล้วจะบอกว่ามาถูกทางครับ มีคนถามท้องถิ่นคืออะไรครับ
ท้องถิ่นคืออะไร
อันเนี้ยน้องนิวน้องนิวตอบแล้วเป็นตำแหน่งข้าราชการในสังกัดอปทครับมีทั้งตำแหน่งทั่วไปนักวิชาการและครูผู้ช่วย
อันนี้เขาสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อาควรไม่เคลียร์หน่อยท้องถิ่นต่างกับสปทไง
ท้องถิ่นต่างกับสปทสปทคือสังกัดกระทรวงศึกษาธิการก็คือคนทำงานด้านการศึกษาแต่ถ้าเกิดใครอยู่ท้องถิ่นก็คือรอบเนี้ยเขาเปิดนะคะ ก็คือสามตำแหน่งก็คือพวกเจ้าพนักงาน อปทย่อจากองค์กรองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะอ่ะ ย่อคืออปทเนี่ย รอบนี้เขาเปิดสาม สามตำแหน่งสามประเภทละกันประเภทแรกก็คือพวกเจ้าพนักงานอ่ะที่แบบแบบเจ้าพนักงานธุรการแบบทำงานเอกสารหรืออะไรที่เรียกเจ้าพนักงานอ่ะสองตำแหน่งนักวิชาการอันนี้คือต้องจบปริญญาตรีอ่ะตำแหน่งมันก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะแล้วก็สามก็คือตำแหน่งครูตำแหน่งครูแต่เป็นครูสังกัดกระทรวงมหาดไทยก็คือเป็นครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนมหาดไทย เก็ตนะเพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะไปอยู่ตำแหน่งข้าราชการอยากเป็นข้าราชการ หนูอยากได้หมดแต่หนูไม่สนกระทรวงหนูอยากได้ข้าราชการหนูอยากอะไรก็ได้ค่ะหนูขอใส่ชุดสีกากีหนูขอได้ตำแหน่งงานราชการหนูอยากได้สวัสดิการราชการ หนูอยากได้เร็วๆหนูไม่สนกระทรวงก็แนะนำว่าไปสอบ ที่ ท้องถิ่น ด้วยก็ดีนะคะเปิดรับสมัครวันที่เจ็ดถึงยี่สิบแปดมีนาคมนี้แล้ว กำลังจะเปิดแล้วรีบไปซะอืม
พูดแบบนี้อะนึกภาพอ่ะมันคล้ายๆกอเขาเรียกกอครูครูขอเรียกคำๆได้ไหม
มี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 คนถามบอกว่าสนามสอบท้องถิ่นเหมือนกอพอไหม
มันคือ